สวัสดีครับ พบกับช่องหนูใบเตยช้างน่ารักนะครับผม วันนี้ก็พาหนูใบเตยมาผจญภัยในป่าลึกนะครับผม โอ้กอไผ่สูงเชียวเลยนะครับผม ในป่าลึกนะครับผม โอ้หน่อไม้ก็เยอะนะครับผมเต็มไปหมดเลย ป่าไผ่นะครับผม ต้นไม้ใหญ่ในป่าลึกนะครับผม ไปแล้วหนูใบเตย พาหนูใบเตยมาผจญภัยในป่าลึกนะครับผม ไปไหนเอ่ยหนูเตย หนูเตย อะเตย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  อะเตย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 กินไผ่ไหมลูกอะเตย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  ในป่าลึกนะครับผมต้นไม้ใหญ่ อันนี้ก็เป็น เขตวัดนะครับผมเขตสำนักสงฆ์ โคกพยอมนะครับผม อันนี้เป็นเขตวัดนะครับผมก็เลยมี ไม้ใหญ่นะครับผม <laughs> ถ้าไม่ใช่เขตวัดก็ไม่มีไม้ใหญ่นะครับผม อ่ะเตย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 ทำอะไรลูก โอ้รกนะครับผมรกมากเลย อ่ะเตยเตยทำอะไรลูก โอ้เย็นสบายนะครับผม โอ้ดันไปไหนลูก ถอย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  ถอยหมุนมาเร็ว ถอยเร็ว ถอยเองก็ได้ อย่ามานะถอยเองก็ได้ อย่ามานะ ถอยเองก็ได้หนูเตย อ้าวอ้าวอย่ามานะ อ้าวมาทำไม อ้าวมาทำไม มาทำไมล่ะคะบอกให้ถอยไม่ถอย เอ๊ะมาทำไมล่ะคะหนูเตย ในป่าลึกนะครับผม ใหญ่กอไผ่เขียวชอุ่มหมูไปเตยดึงไม่ถึงหรอกครับผม สูงเกินนะครับ ลองยกล้อเอาหนูเตย อย่า แต่ช้างไม่กินนะครับผม เพราะว่ามีแต่อึวัวเต็มไปหมดนะครับ โอ้ คุณพ่อคุณแม่ FC นะครับผมพอควานเห็น ของป่านะครับผมจะมานำเสนอนะครับ คุณพ่อคุณแม่ FC นะครับผม โอ้ในป่าลึกย่อมมีของอร่อยนะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าลูก มันเปรี้ยวนะครับ กินได้นะครับเอาไปยำเหมือนยำมะม่วงนะครับผม คล้ายๆกันนะครับ เปรี้ยวนะครับผม ภาษาท้องถิ่นเขาเรียก ตะเกียบกระดามนะครับผม เพลตะเกียบกระดามภาษาท้องถิ่นนะครับผม แต่ภาษากลางเรียกอะไรเนาะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ FC ท่านใดรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม แต่ชาวอีสานก็น่าจะรู้จักนะครับผม โอ้โหเปรี้ยวจี๊ดนะครับผม เดี๋ยวพ่อขวัญจะเก็บไป ยำ อันนี้เป็นของป่านะครับผมของป่า ธรรมชาติให้เรานะครับผม กินได้นะครับเอาไปยำเหมือนยำมะม่วงนะครับผม เปรี้ยวแท้นะครับผม ถ้าผู้ใดมีน้องนะครับผมก็น่าจะชอบนะครับผมเพราะว่าเปรี้ยวจริงๆครับ เปรี้ยวจัด เอาไหนหนูเตยหนูเตยกินไหมลูก นี่กำลังจะสุกเลยนะครับผม นี่ปะปนลูกดำๆด้วยนะครับผม นี่ ปะปนลูกดำนะครับผม พ่อขวัญจะให้ชมนะครับผม ถ้าเป็นคนอีสานก็น่าจะรู้จักหรือภาคกลางเรียกว่าชื่ออะไรนะครับผม ก็ช่วยคอมเมนต์บอกพ่อควานด้วยนะครับผม แต่ภาษาท้องถิ่นพ่อควานก็รู้นะครับผม เขาเรียกเพลตะเกียบกระดามนะครับผม แต่ว่าภาษากลางนี่ ลูกอะไรก็ไม่รู้ แต่กินได้นะครับผมกินได้เปรี้ยวๆนะครับผม เอาไปยำนะครับผมยำ อร่อยเลยนะครับผม เอาไปยำนี่อร่อยเลยนะครับผม เขาเรียกตะเกียบกระดามนะครับผมภาษาชาวบ้านนะครับผม นี่อร่อยอย่าบอกใครนะครับผม เอาหนูเตย หนูเตย อยู่นี่ก่อนนะลูกเดี๋ยวพ่อไปกินข้าวก่อน ป่าพังหมดแล้ว เตยเตย กินใบไผ่แล้วนะครับผม หนูไม่เตยนะครับผม ชูงวงขึ้น กินไผ่แล้วหนูใบเตยนะครับผม วันนี้ก็พาน้องอยู่บ้านไม่ได้นะครับผมเพราะว่า จะให้ช่างติดไฟให้นะครับผมให้กับหนูใบเตยนะครับ กินไผ่แล้วหนูใบเตย แซ่บบอยละ โอ้ไม่มือนะครับ หลากหลายอย่าง อันนี้ก็ลูกสลัดนะครับผม กินได้แต่ใบอ่อนนะครับผมแต่ลูกกินไม่ได้นะครับผม ใบอ่อนก็เขากินเหมือนกันนะครับผมเอาไปจิ้มน้ำพริกนะครับผม ใบอ่อนนะครับผมเนี่ย ก็ขวัญให้ชมนะครับผมนี่ครับ เอาเฉพาะใบอ่อนนะครับผมยอดนะครับผม เขาเรียกว่าเพลกระดอกลัดนะครับผม เอาไปกินกับ น้ำพริกนะครับผม เหมือนน้ำพริกปลาทูอย่างนี้นะครับผม น้ำพริกปลาทู น้ำพริกกะปินะครับผม ใบอ่อนนะครับผมเฉพาะใบอ่อน มาหาหนูใบเตยดีกว่า เตยเตย เตย เตยเอ้ย ไปก่อนนะลูก เดี๋ยวมาครับผมไปกินข้าวก่อนนะหนูเตย เตยเอ้ย ได้ยินไหม เตย ไปไหนแล้ว ผจญภัยป่าลึกนะครับผม ว้าย มุดหายเลยหนูใบเตย จนภัยในป่าลึกนะครับผม อยู่ไหนเอ่ย อันนี้ก็เขตวัดนะครับผม ใบไผ่กำลังเขียวชอุ่มเลยนะครับผม จะอีทำอะไรคะ โอ้นี่นะครับผมติดวัดนะครับผม สำนักสงฆ์ป่าพยอมนะครับผมมีแต่ป่า โอ้ต้นโพเต็มไปหมดนะครับผม นี่ให้หนูใบเตยกินไผ่นะครับผมสูงเลยนะครับ โอ้กินอะไรลูกโอ้หนูใบเตยกินต้นไม้ราบนะครับผม ต้นหนามนะครับผมที่พวกควานก็เคย นำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ FC ได้รับชมนะครับผม นี่ก็เป็นต้นไม้ราบต้นหนามนะครับผม ช้างก็กินได้นะครับอย่างเช่นหนูใบเตยกินให้คุณพ่อคุณแม่ FC ได้ชมอยู่ขณะนี้นะครับผม ก็ของป่าของมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม แต่ก็ต้นสับปะรดของหนูใบเตยก็จะหมดแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ FC นะครับผม ช่วยอุดหนุนช่วยเติมคะแนนให้หนูใบเตยด้วยนะครับผม ต้นสับปะรดต้นหญ้าก็หมดแล้ว ทำไรค่าหนูเตย อุ้ยแสงแดดฝั่งนี้มองไม่เห็นนะครับผม ตัวเล่นดินแล้ว ตัวช้างน้อยนะครับน้องไม่โตนะครับผมเล็กๆอยู่นะครับวัย9 ขวบนะครับผม ยังไม่โต เฮ้ย หนูเตย นี่พ่อควาญก็ได้ลูกก้ามปูกลับบ้านนะครับผม เอาไปยำนะครับผม โอ้ย น่าจะอร่อยนะครับผม เป็นไรคะหนูใบเตย กลัวไหมอยู่คนเดียว กลัวไหมคะ โอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผม ถอนกินแล้วนะครับ หนูใบเตยนะครับผม เป็นหญ้าตามธรรมชาตินะครับผม กอไผ่ ต้นไมยราบนะครับผม ชนใหญ่เลยนะครับ หนูใบเตย มีของเล่นแล้วหนูใบเตยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผม พ่อควาญก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจช่องหนูใบเตยด้วยนะครับผม สวัสดีครับ